ตรงนี้ที่หน้าเว็บไซต์นะก็จะขึ้นคำว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เมื่อกี้มี SMS เข้ามาแล้วนะว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะผมก็ได้รับสิทธิ์นะครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเรียบร้อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับวันนี้นะครับวันที่ 28 ธันวาคมนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะก็ได้เปิดรับสิทธิ์เพิ่มอีก1ล้านสิทธิ์นะครับผมวันนี้เป็นวันแรกนะครับตอนนี้สิทธิ์ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมลองสมัครแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึง5นาทีนะครับผมก็จะได้รับ OTP นะครับผมแล้วก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าได้เข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นการสมัครครั้งแรกของผมเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการสมัครกันเลยครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีวันที่ 28 ธันวาคมครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังจะสมัครเข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันนะครับผมซึ่งเป็นโครงการที่ภาครัฐนะครับให้การสนับสนุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับผมแล้วก็จะสนับสนุนในส่วนของเงินในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับในการพักผ่อนในแต่ละครั้งด้วยนะครับผมเอาเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเป็นการสมัครครั้งแรกนะอันนี้จะเป็นครั้งแรกในการสมัครเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับผมอันดับแรกดูตรงนี้นะครับ จำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับผม ตอนนี้นะล่าสุดเลยนะครับวันนี้วันที่ 28 ตอน 10 โมงเช้านะครับผม สิทธิ์คงเหลือนะครับตอนนี้จำนวนสิทธิ์ที่พักเหลือ 893,693 สิทธิ์ จำนวนสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินเหลือ 1,585,484 สิทธิ์นะครับผมนี่ก็คือสิทธิ์คงเหลือนั่นเองเดี๋ยวไปดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกมาดูกันนะ
สิทธิ์ที่1นะครับเป็นส่วนลดค่าที่พักนะครับ 40% นะครับสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้อง หรือคืนสูงสุด15ห้องหรือ15คืนเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่16ธันวาคม63เป็นต้นไปนะครับผมสำหรับสิทธิ์ที่2นะครับ
สิทธิที่2นะครับผมรับคูปองมูลค่าสูงสุด900บาทนะครับต่อห้องต่อคืนนะใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวรวมโครงการโดยชำระเพียง 60% อีก 40% ตัดจากคูปองนะครับผมเมื่อเช็คอินเข้าพักจึงจะได้รับคูปองเป็นรายวันหลัง 17 นาฬิกานะครับวันจันทร์ถึงพฤหัสรับ900บาทและวันศุกร์อาทิตย์รับ600บาทนะครับผมสิทธิที่3นะครับคืนเงินค่าตั๋วเครื่องบิน 40% สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อผู้โดยสารจำกัดห้องพักละ2ผู้โดยสาร ตามจำนวนห้องพักที่จองผ่านโครงการนะครับผม หลังท่องเที่ยวและเช็คเอาท์โรงแรมแล้ว เฉพาะท่องเที่ยวในจังหวัดที่กำหนดภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์สงขลาเชียงใหม่และเชียงรายนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับเขาบอกว่าให้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์แล้วนะครับผมเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com นะครับ อันดับที่ 2 ก็คืออ่านแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ อันดับที่ 3 ก็คือกรอกข้อมูลและยืนยันรหัส OTP ที่ได้รับนะครับ อันดับที่ 4 ก็คือรอ SMS นะครับ แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน 3 วันหลังจากยืนยันผลการลงทะเบียนนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับ ก็ดาวน์โหลดและก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ เป๋าตังนะครับผม แล้วก็จะมีวงเล็บนิดนึงนะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมี G Wallet นะครับผม เพื่อเตรียมการใช้จ่ายสำหรับโครงการนะครับ แอปเป๋าตังตรงนี้นะครับผมสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับผมก็น่าจะช่ำชองในการใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับผมจะรวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ทดลองสมัครเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน .com ดูครับผม มาดูวิธีการลงทะเบียนกันนะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com แล้วนะ จะมีทางนี้นะครับผมทางขวานะสีส้มนะครับ จะเขียนคำว่า ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะ กดเข้าไปครับบึบลงทะเบียนรับสิทธิ์ แล้วก็กดไปตรงแถบสีแดงนะครับ ที่เขียนคำว่าสำหรับประชาชนกดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ลูดลงมานิดนึงนะครับผม รับสิทธิ์ท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะสำหรับประชาชนรับสิทธิ์ท่องเที่ยวจะมี 2 อันนะครับผมมีรับสิทธิ์ท่องเที่ยวกับรับสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินนะ แต่ผมจะ ใช้รับสิทธิ์ท่องเที่ยวแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เขาจะมีบอกรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับผม รับสิทธิ์ส่วนลดค่าห้องพักนะครับ รับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม จองห้องพักได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมจังหวัดตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์ด้วยนะ แล้วก็1นะครับ1เบอร์โทรศัพท์ต่อ1เลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับผม ใช้จังหวัดเดียวกันได้ด้วยนะ เจ๋งไปเลยครับผม ตรงนี้นะฮะลงทะเบียนรับสิทธิ์ท่องเที่ยวครับ กดเข้าไปปึ๊บ กดเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็ต้องมา อ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไข แล้วก็ความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น detail นะครับรายละเอียดนะครับ อ่านดูได้นะครับผม ตรงนี้ผมก็จะข้ามไปก่อนนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวเชียว เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ ข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็ตกลงยินยอมนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันตึบครับผม กดยืนยันเสร็จแล้วทีนี้เราก็มากรอกข้อมูลครับ ลงทะเบียนโครงการนะครับผม ตรงนี้นะครับ โอเค ไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมจะกรอกทะเบียนก่อนนะครับผม สังเกตเวลาลงทะเบียนดีๆนะครับผม ตรงนี้นะ เขาจะบอกว่าไม่ต้องระบุคำนำหน้าชื่อเช่นนายนางนางสาว เราไม่ต้องพิมพ์ไปในนี้นะครับผม ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำเหล่านี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็กรอกข้อมูลในการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างนะครับ กดคำว่าลงทะเบียนนะครับปึ๊บ เมื่อกดคำว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ ระบบจะเด้งขึ้นมานะครับ เปลี่ยนสถานะของปุ่มนะครับเป็นคำว่ายืนยันนะครับผมแล้วก็กดคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่ง เปิบ ตอนนี้เราก็กรอก OTP นะครับ ที่ได้ทางมือถือนะ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน OTP นะครับ ตอนนี้ก็มีเมสเสจนะครับเด้งเข้ามาที่มือถือเหมือนกันครับผมว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับผมให้โหลดแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ ตรงนี้ที่หน้าเว็บไซต์นะก็จะขึ้นคำว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม โปรดรอ SMS เพื่อยืนยันการลงทะเบียนภายใน3วันนะครับแต่เมื่อกี้มี SMS เข้ามาแล้วนะว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูที่มือถือกันนะครับตอนนี้ก็กดตกลงออกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วระบบก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับผมจะเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับผมซึ่งเป็นแอปที่ผมโหลดมาตั้งแต่ที่เข้าร่วมในโครงการ คนละครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผมเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ G Wallet ดูซิปึ๊บนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับบาร์โค้ดด้านล่างนะครับผมที่เขียนคำว่า สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับสีฟ้าๆด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูซิเข้าได้ไหม ปึ๊บ นะครับผม ตอนนี้นะ ผมก็ได้รับสิทธิ์นะครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อจากนี้นะครับ ผมก็ต้องไปหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมเพื่อที่จะเข้าพักแล้วนะครับแล้วก็จะได้เริ่มใช้โครงการในโครงการนี้กันเลยนะครับ
ผมสำหรับวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับและยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมแนะนำว่าให้สมัครเอาไว้ก่อนนะครับผมเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับเราก็ค่อยไปเที่ยวกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีคำถามนะก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ